ขึ้นเข้ามาเลยนะคะ เข้ามาในไร่ของยายเนตรค่ะ ที่เป็นท้องฟ้าที่เราเหลียวมองเห็นนะคะ มองเห็นเหลียวเห็นนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมสวยๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ น้ำจังไดมาดีคักดีแน่แท้ ก็ยังดีนะคะ ที่ยายเนตรได้เกี่ยวออกแล้ว ไล่ยายเนตรอีก ที่หนึ่งนะคะ น้ำก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็พอพามาชมบรรยากาศ น้ำเยอะแล้วก็บรรยากาศ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่ก็ เก็บ ภาพบรรยากาศ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่ก็ เก็บ ภาพบรรยากาศ น้ำสุดยอดเหมือนทะเลเลยนะคะ เหมือนได้อยู่ทะเลเลยนะคะ อันนี้ทะเลภาคเหนือเลยค่ะเด้อ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ มันขึ้นเข้ามาเลยนะคะ เข้ามาในไร่ของยายเนตรค่ะ ที่เป็นท้องฟ้าที่เราเหลียวมองเห็นนะคะ มองเห็นเหลียวเห็นนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ วันนี้นะคะ ฝนไม่ตกบรรยากาศสวยงามค่ะ ดูท้องฟ้าสวยไหมคะ ท้องฟ้ากับ ขึ้นมา เยอะๆ เห็นแต่ใบ ก็ยังดีที่ ลดลงไปอยู่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้า คลิปนี้ ปีนี้น้ำเยอะมากนะคะ น้ำดีมากเลยนะคะ เมื่อก่อน เรียกหาฝนนะคะ พอได้มาก็มาเยอะเกินไปนะคะ มันขึ้นเข้ามาเลยนะคะ เข้ามาในไร่ของยายเนตรค่ะ ที่เป็นท้องฟ้าที่เราเหลียวมองเห็นนะคะ มองเห็นเหลียวเห็นนะคะนะคะ ที่ผืนนี้นะคะ แตก อีกนานนะคะ กว่าจะได้ปลูกอีกนะคะ เพราะว่าไม่มีวี่แววว่าจะลดเลยนะคะ น้ำ นะคะเอานะคะ เพื่อนๆ เถียงนาน้อยคอยนางของยายเนตรค่ะ ก็จะมีต้นมะม่วงอยู่สองต้นนะคะ ก็ยังดีนะคะที่ น้ำไว้สองต้น มีสองต้นนะคะ เกือบนะคะ เกือบเห็นเห็นแต่ใบนะคะ ที่ปีนี้น้ำเยอะมากนะคะ น้ำดีมากเลยนะคะ เมื่อก่อน เรียกหาฝนนะคะ พอได้มาก็มาเยอะเกินไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้า คลิปนี้ ไว้สองต้น มีสองต้นนะคะ เกือบนะคะ เกือบเห็นเห็นแต่ใบนะคะ ที่ ก็ยังดีนะคะ ที่ยายเนตรได้เกี่ยวออกแล้วไว้สองต้น มีสองต้นนะคะ เกือบนะคะ เกือบเห็นเห็นแต่ใบนะคะ ที่เหมือนทะเลภาคเหนือเลยนะคะ ชมบรรยากาศกับ เหมือนเหมือนชายทะเลเลย เพื่อนๆว่าไหมคะ ก็ยังดีนะคะ ที่ยายเนตรได้เกี่ยวออกแล้วน้ำสุดยอดเหมือนทะเลเลยนะคะ เหมือนได้อยู่ทะเลเลยนะคะ อันนี้ทะเลภาคเหนือเลยค่ะเด้อ สวยงามไหมคะเพื่อนๆมันขึ้นเข้ามาเลยนะคะ เข้ามาในไร่ของยายเนตรค่ะ นี่เป็นท้องฟ้าที่เราเหลียวมองเห็นนะคะ มองเห็นเหลียวเห็นนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมสวยๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ น้ำจังไดมาดีคักดีแน่แท้ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมสวยๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ น้ำจังไดมาดีคักดีแน่แท้ เดี๋ยวเห็น ที่เป็น ท้องฟ้าติด เหมือนทะเลไม่มีผิดเลยนะคะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเห็น ที่เป็น ท้องฟ้าติด เหมือนทะเลไม่มีผิดเลยนะคะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเห็น ที่เป็น ท้องฟ้าติด เหมือนทะเลไม่มีผิดเลยนะคะ สวยงามค่ะ เหมือนทะเลภาคเหนือเลยนะคะ ชมบรรยากาศกับ เหมือนเหมือนชายทะเลเลย เพื่อนๆว่าไหมคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่ก็ เก็บ ภาพบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมสวยๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ น้ำจังไดมาดีคักดีแน่แท้ ก็จะติดแม่น้ำกกนะคะ เพื่อนๆ แม่น้ำกกออกฝั่งเออรุด เหมือนทะเลภาคเหนือเลยนะคะ ชมบรรยากาศกับ เหมือนเหมือนชายทะเลเลย เพื่อนๆว่าไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ วันนี้นะคะ ฝนไม่ตกบรรยากาศสวยงามค่ะ ดูท้องฟ้าสวยไหมคะ ท้องฟ้ากับ ก็ยังดีนะคะ ที่ยายเนตรได้เกี่ยวออกแล้วขึ้นมา เยอะๆ เห็นแต่ใบ ก็ยังดีที่ ลดลงไปอยู่นะคะ ก็จะติดแม่น้ำกกนะคะ เพื่อนๆ แม่น้ำกกออกฝั่งเออรุด เหมือนทะเลภาคเหนือเลยนะคะ ชมบรรยากาศกับ เหมือนเหมือนชายทะเลเลย เพื่อนๆว่าไหมคะ ขึ้นมา เยอะๆ เห็นแต่ใบ ก็ยังดีที่ ลดลงไปอยู่นะคะ ดู เถียงนาน้อยคอยนางนะคะเหลือแต่เสา สวยงามมากเลยค่ะวันนี้นะคะ ฝนไม่ตกบรรยากาศสวยงามค่ะ ดูท้องฟ้าสวยไหมคะ ท้องฟ้ากับนะคะ ที่ผืนนี้นะคะแตกอีกนานนะคะกว่าจะได้ปลูกอีกนะคะเพราะว่าไม่มีวี่แววว่าจะลดเลยนะคะน้ำนะคะ ลดลงไปแล้วนะคะ ก็ลดยังไม่ลด ดีเท่าไหร่นะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยต้นมะม่วงนะคะ ก็จะติดแม่น้ำกกนะคะเพื่อนๆ แม่น้ำกกออกฝั่งเออลด เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมสวยๆนะคะเพื่อนๆนะคะ น้ำจังไดมาดีคักดีแน่แท้ สวยงามมากเลยค่ะวันนี้นะคะ ฝนไม่ตกบรรยากาศสวยงามค่ะ ดูท้องฟ้าสวยไหมคะ ท้องฟ้ากับ ปีนี้น้ำเยอะมากนะคะน้ำดีมากเลยนะคะ เมื่อก่อน เรียกหาฝนนะคะพอได้มาก็มาเยอะเกินไปนะคะ สวยงามมากเลยค่ะวันนี้นะคะ ฝนไม่ตกบรรยากาศสวยงามค่ะ ดูท้องฟ้าสวยไหมคะ ท้องฟ้ากับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมสวยๆนะคะเพื่อนๆนะคะ น้ำจังไดมาดีคักดีแน่แท้ เหมือนทะเลภาคเหนือเลยนะคะ ชมบรรยากาศกับ เหมือนเหมือนชายทะเลเลย เพื่อนๆว่าไหมคะเดี๋ยวเห็น ที่เป็น ท้องฟ้าติด เหมือนทะเลไม่มีผิดเลยนะคะ สวยงามค่ะไว้สองต้น มีสองต้นนะคะ เกือบนะคะเกือบเห็นเห็นแต่ใบนะคะที่ ดู เถียงนาน้อยคอยนางนะคะเหลือแต่เสาไล่ยายเนตรอีก ที่หนึ่งนะคะ น้ำก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็พอพามาชมบรรยากาศ น้ำเยอะแล้วก็บรรยากาศ สวัสดีจ้าเพื่อนๆนี่ก็ เก็บ ภาพบรรยากาศ ไล่ยายเนตรอีก ที่หนึ่งนะคะ น้ำก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็พอพามาชมบรรยากาศ น้ำเยอะแล้วก็บรรยากาศปีนี้น้ำเยอะมากนะคะน้ำดีมากเลยนะคะ เมื่อก่อน เรียกหาฝนนะคะพอได้มาก็มาเยอะเกินไปนะคะ ดู เถียงนาน้อยคอยนางนะคะเหลือแต่เสา ก็ยังดีนะคะที่ยายเนตรได้เกี่ยวออกแล้วก็จะติดแม่น้ำกกนะคะเพื่อนๆ แม่น้ำกกออกฝั่งเออรุด ดู เถียงนาน้อยคอยนางนะคะเหลือแต่เสาขึ้นมา เยอะๆเห็นแต่ใบ ก็ยังดีที่ ลดลงไปอยู่นะคะ น้ำสุดยอดเหมือนทะเลเลยนะคะ เหมือนได้อยู่ทะเลเลยนะคะ อันนี้ทะเลภาคเหนือเลยค่ะเด้อ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ ลดลงไปแล้วนะคะ ก็ลดยังไม่ลด ดีเท่าไหร่นะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยต้นมะม่วงนะคะ โอ้ขึ้นมา เยอะๆ เห็นแต่ใบ ก็ยังดีที่ ลดลงไปอยู่นะคะ